สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม รับรายงานตัวและประถมนิเทศผู้สอบแข่งขันได้ เพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่น ตามมาตรา สามสิบแปด ค วงเล็บ สอง โดยมีว่าที่ร้อยตรี สำรวยนกงาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม พร้อมด้วยนายทวีสอนคำเสน ว่าที่ร้อยตรีหญิงชนาทิพย์ ผลวาแวว นายมานะชัยโชติ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ผู้อำนวยการกลุ่มหน่วย และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ให้การต้อนรับ พร้อมกล่าวแสดงความยินดีกับข้าราชการบรรจุใหม่ ได้แก่ นักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการ นักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ และตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ พร้อมทั้งให้โอวาทและประถมนิเทศเกี่ยวกับโครงสร้าง อำนาจหน้าที่ผู้บริหาร และวัฒนธรรมของส่วนราชการ สอดคล้องกับนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรียนดีมีความสุข การลดภาระครู และบุคลากรทางการศึกษา